แต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ จากเราคอมอเคยนี่ไกลเมืองหลวงสำนักนี้คุณแน่หลวง มาดูดวงกันตืดนอ นายนั่งอีตายแล้วบูนาหลวงไม่อำ ไม่ไหววือ สำนักนี้เป็นสำนัก หุ่นล่วงดูดวงชะตาเคยจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์มาดูที่นี่แล้วรับรองแม่นปูกปูกปูก ฮ่า สถานที่อย่างนี้แหละ
ไม่โห กรุงเทพหลายปี ดวงเราไม่ดี ต่อใด ไม่รู้จะรวยกับตอนต่อใด เงินก็ไม่ได้เก็บมาอยู่ร้านเย็บผ้า มาตัดกางเกง
ให้มาไหนไปไหนธุระได้ลง
หม้อได้ดังมันหัวยากน้ำมัน
มาไหนไปไหนปันปื้อได้มาถึงสำนักนี้หรอก
ผมมาแล่หม้อกับ
แล่แล้วกูยืนอยู่นี่
มาแล่เกณฑ์ไม่ใช่แล่ตึนยืนอยู่
มาแล่ดวงนั้น
ครับ
ได้หม้อช่วยดูแลให้น้องนะ
พี่หม้อดูดวงได้ทำไรได้กันเลยครับนี่
ทำได้หมดแล้ว นู่นในครัวนู่นต้มยาอยู่
ต้มยาแก้ไข้
นั่นแหละสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารสตีรอย ยาแก้เคล็ดยาแก้เมื่อยใจดีนักแรง ยาแก้เอ้ยก็ดี เอ้ยหืดเอ้ยหอบเอ้ยไม่มีคำตอบเอ้ยลดลงอับซีบ เอ้ยเรือรังเอ้ยมานานเอ้ยวันนาลูกใจยาของหมอกินไม่เกินสองขวดอาการปวดอาการเอ้ยจะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายค่อยๆค่อยๆไปตี แม่เอ้ยแม่ เอากี่ขวดอะน้อง
ไหวใจเองตัก มาใกล้กูหม้อก็ก่ออีลุดอยู่
ไม่ได้กินนั่น
ครับ
ตั้งใจม้อยแหละดวงให้ทำทำตา พิธีให้นะ
ครับครับครับ
คือมึงนี่มีธุรกิจอยู่ไว้ไปในธุระไร
คือผมได้รับราชโองการจากองค์สมเด็จราชาหมอไม้แตกต่างให้ผมเป็นราชโอรส ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายใจที่นี่ไป แต่งกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานผมมีมาเลยหรือก้าวอ้อดีครับว่าหรือก้าวอ้อป่าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าว ไม่ใช่กดรอขึ้นกวน ก้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
ปลา ไม่เคยใช้ได้สบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคยทุกคนละไม่ว่าใครๆอบตผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอกไปหาสามเชย ลักเบี้ยของเมียในพ้อง พาไปหาละอองไปหาน้องนางเคยทุกคนละไม่ว่าใครเล่าคนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย รองเวกเด็กเด็กก็ชอบดีรักอนารีแล้วน้องพี่จำเชย รักกันมากละลายทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้ไงผู้ใหญ่การ หลักเบียนี่จากบ้านก็สมสารไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าสักน้อยเนื้อกลอยแล้วน้องนางสามเชย อบตนิดพิศวะ น้องนาค น้องนางเอ่ย เบียบางทีถูกลักนะเบียบางที เพราะอบตซักแค่หลักไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแก้มเรือมันก็ต้องใส่เคยร้องเพลงให้ดีไงปลอ เดี๋ยวเจ้าภาพสัจโจจัดกับดาดอเคย
ไม่ได้ลองใครเป็นนี่นะ
อะไรแค่นุกจริงกูชอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนาน
อ๋อลองเป็นเป็นกู เออลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนั่นเพลงไอ้เมกาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตั้งมูนนั่นลูกแต่นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมานึกมัดชูสื่อไปปัดหรือสื่อไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์หรอไม้เม็ดนะยังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด
หน่วยไร หันเพลงแม่กาใกล้ลูกตอง
เออ เพลงเจ็บโยลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยได้เจ็บไอ้ได้เจ็บไอ้ตีลองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้เจ็บเฮ้ย เอ้ย เอ้ย
จอย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเขี่ยก็ไม่หาย คันเจ๊งกันโยบละหน่อย
กางเกงเอือดตีไรมันคันไข่ทุกที
ลอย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 โอ้โห
ได้ปล่อยบ้าเลย พรำจนใหญ่เป็นลมหลังแกบ้าพอ ป้าป้าแกว่าปานเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็น
อ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้แต่ไอ้ได้แหละ ฮักหน้าจึกจึกหน้าก่อนใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก่อนเลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามยังนะจึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ
จอย
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
คนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่
เราว่าวัน
เฮ้กูจอบ